ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผมนะ แครกเกอร์ Master channel นะ วันนี้เรามาเล่น map ลิฟต์ผีสิงนะ อันนี้ก็คือ map ที่ดังที่สุดเลยนะ อึ๊บอุ้ยมันมีเข้าปากตัวตลก อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มันเข้าไปใน black hole นะครับ อุ้ยอุ้ยมันเป็นพิกกี้ สวัสดีพิกกี้ พิกกี้ โอ้โอ้ผมโดนตีทีเดียวตาย ผมนึกว่าตีทีครึ่งหนึ่ง โอ้ ผมไม่น่าเลย ผมรู้ทางเข้าแล้วก็คือลิ้นตัวตลกใช่ไหม นี่แหละฮะ พวกเราอย่าเข้าไปใน black hole ฮะ เราลองเข้าไป อุ๊ย มาแล้ว โอ้ตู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 ตีตาตาตีตูด เพลงบ้าอะไรของผมเนี่ย มีหน้าอีโมจิตัวตลกด้วย โอ้โห ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บเลยครับ จังหวะนี้อะไรกันเนี่ย เอ้ยทำไมเขาตัวม่วง What ที่นี่ที่ไหน ทุกคนนี่บ้านต้นไม้ใครเนี่ย เราลองขึ้นไปกันเถอะ อย่าบอกเจฟ the Killer ก่อนนะ คือตัวฆาตกรอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ผมเจอฆาตกรแล้วอ๋อไม่ใช่ ดังเลยมึง ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ คืออันนี้ผมไม่รู้นะ อุ้ยเจฟ the Killer เจ๋งด้วย ผมว่าอะไรเชียว สวัสดีเจฟ คุณเจฟ คุณเจฟ คุณไปล่าค่ะ คุณ โอ้ไม่ เอ๊ะนะฮะ โอ้ย ผมเป็นไรเนี่ย เราเล่นสไลเดอร์นะฮะ อุ้ย นี่ โอ้โห อันนี้ น่ากลัว อันนี้ เจฟ โอ้ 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 ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บอีกแล้วทุกคน ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บอีกแล้ว คืนนี้ผมก็กลัวติดลิขสิทธิ์เหมือนกันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะติดไหม โอ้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  What Slender Man หรือเปล่า อ๋อ กูรู้แล้ว ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์แน่นอน ทุกคน ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ คุณไดโนเสาร์อยู่ไหน โอ้ สวัสดีครับคุณไดโนเสาร์ เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้ด้วยมันเป็นเสาอะ มันเป็นเสาอากาศอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าผมหนีดีกว่า ไอ้ไดโนเสาร์มาแล้ว โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยโอ้โอ้ อ้ออ้ออ้อ มันมาแล้ว ผมว่าแล้วเชียวมันต้องเป็นไดโนเสาร์ เดี๋ยวทีเล็กแน่นอนเอา เฮ้ยเดนานีโนนี่จ้าแล้วก็ตัดมาสู่เป็นช่วงเพลงระบำนะฮะ เปิดเพลงระบำเลยฮะโอ้จังหวะนี้นะฮะ โอ้พระเจ้า นะฮะ โอ้แสบ เมื่อกี้ตอนนั้นก่อนที่ผมจะมาเล่นเนี่ยผมกินมาม่านะ แล้วผมก็ เผลอกลืนไอ้อ้วกตัวเองที่มันยังอันนี้มันก็เลยแสบนะฮะ ต้องตกใจ เอ๊ะ เอ้ยเพนนี่ไว้เพนนี่ไว้ รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปผมไม่อยากไปผมไม่อยากไป สวัสดีเพนนี่ไว้ เชี่ย นั่นไงไออิด เพนนี่ไว้ ใครปิดไฟใครปิดไฟใครปิดไฟผมจะขึ้นไปไม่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 เอาไม่ ผมจะขึ้นไป ผมจะขึ้นไปเหรอ ผมจะขึ้นไป มันมาแล้วไอ้เหี้ยข้าว เอื้อตายเถื่อน เถื่อนมากเลย เถื่อน เถื่อนเอาเพื่อนโดนเฉาะหลังแล้วก็ไม่ตาย ดูสภาพทุกคนสิครับ โอ้ โอ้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 โยโยโย ตุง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 อันนี้ไม่ใช่เพอันนี้ไม่ใช่ map ผีละ map dance ฮะ โคตรเท่ ตึงตึงตึงมาแล้ว เดี๋ยวอะไรอะ ตัวอะไรอะหน้ายิ้มเหรอ น่าจะหน้ายิ้มแหละ ผมเคยเห็นยูทูบเบอร์ดู เล่นนะฮะ หน้ายิ้มอยู่นะนี่มันมาแล้วแล้วผมก็ลงทางกับเพื่อนด้วยเพื่อน help me not help You the kill me you มันหายไปไหนแล้ว มันอยู่ไหนอะ หน้ายิ้ม มึงออกมาได้แล้วหน้ายิ้ม นั่นไง กูเจอมันละ ดอชชูมารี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  มันบอกว่าดอชชูมารีนะฮะ แล้วมันก็หาย อุ้ยใครปิดไฟ ก็เข้าสู่การเต้นระบำอีกครั้งนะฮะ แบบนี้รู้สึกจะไม่น่ากลัวนะครับ รู้สึกมันมากมากกว่านะ แถมสนุกด้วย เอาจริง นะก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ รอไปเรื่อยๆ มันเครียด เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ อิดเพนนี่ไว้ อู้ล่ะล่ะ อู้ เพื่อนอย่าบัง กูจะดูอิด อู้ สวัสดี จอจี้นาอยู่ไหนน่ะ จอจี้ ว้าว สวัสดีจอจี้ จอจี้พ่อมึงสิ ใครจอจี้ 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 กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะอิด กูเอาจริงๆ โอ้ แล้วเรามันเข้าไปในนี้ได้ไหมเอ้ย มันเข้าไปได้ อู้ เข้ามาแล้ว เพื่อน โอ้ ผมเข้าใจแล้ว ด่านมันสืบต่อกันนี่เอง อย่างนี้ตัวตลกมันก็ฆ่าอะไรเราไม่ได้ดิ อุ้ย เพื่อนตาย โอ้ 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 no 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 ระหว่างที่รอนะครับ ดูอิโมจินะฮะ ทำอะไร อะไร นะฮะ เต้นก็ได้ฮะ จังหวะนี้นะ เต้นรอไปก่อนเลย ก่อนที่มันจะมานะ ขอบคุณนะ อึ๊บ อึ๊บ มาแล้ว ตัวอะไรน่ะ ผมไม่เคยเจอ อุ้ย SCP 096 โอ้ สวัสดี โอ้ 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 มันฉีกเนื้อผม มันฉีกเนื้อผม ตึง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  เอ้ย มันมาเร็ว มันฉีกเนื้อผม เขาต้องตาย เขาต้องตาย You don't not kill me. You don't not kill me.
อะไรวะเนี่ย You don't make me you are reader แต่โรตี เขาต้องกินโรตีแล้วตายอย่างทรมานเขาจะกินโรตีแล้วตายอย่างทรมาน ผมตายฮะ เราว่าเรามาซื้อของดีกว่านะฮะ ซื้ออะไร อู้มันมีห้องลับด้วย เป็นอันนี้กัน แล้วก็นี่กัน นี่คืออะไรอะ ทำอะไรได้ นิ้วเลื่อนมั้ง ตอนนี้ฮะงบยังไม่หมดนะฮะเอาไปเลยทอช ข้างล่างมี อ๋อ ข้างล่างมันเป็นพวกเติม Robux เอาแค่นี้ก็พอปะ ฮึบ มาแล้วฮะ องค์กร SCP หิวใช่ไหม ไม่ใช่ The Winner The Wali โดโกริกาลิโกติงกมาลีอาตูลาตูลาดิโมลิโกลิ สวัสดี สวัสดี เอ้า โดกูลิงาโมริกาอีซิโกลิโมมุโตมันเกโตอิงกาดิโก ไฟดับ ไฟดับ โอ้คนครับเขา ต้องตาย ไอตูดดำมึงออกมาจากซอกเดี๋ยวนี้เลยนะไอตูดดำ โอ้ แดนฮะแดน ตึกตึก ตุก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  เริ่มแล้ว รู้สึกอันนี้ จะเป็นไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันมี hammer ด้วย hammer ก็คือค้อนนะฮะ hammer ทำไมอ่ะเขาให้หยิบเหรอเราเอามาตีหัวคนอื่นแตก จ๋า วัด ตัวอะไรอ่ะ โอโอริกามิอีซาอีกุอีไต ลีกูลีตามอยนีมอยไต ยูวีเดลีกาลีโม จบยังเนี่ย นั่นไง มันเป็นไอ้หนูทำไมอ่ะ ไอ้หนูมันจะทำอะไรอ่ะ เอาแล้วทำไมผมเข้าไปในสนามไม่ได้ เนี่ยทุกคนผมเข้าไปในสนามไม่ได้จริงนะ แล้วทำไมทุกคนที่อยู่ในสนามก็ตายหมด ก็ตายเพราะฝีมือล้วนๆเออโอ้ อุ้ยทำไมลิฟต์แดงเดือด ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง นี่เป็นลิฟต์แดงเดือดนะฮะ ก็ ดึงดึงดึง โอ้ โอ้ไอหอย เอาแล้วไง ตัวต่อไปโอ้โหตัวเดิมเลยฮะ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบกินคน มันมาแล้ว โหมาสิไอ้หน้าหมอยสวัสดีฉันคือไอ้หน้าหมอยเลยโยโดยโยนี่กูบอกกีกาลีกูเลยกะลุกะลุกีตาเรีย นู่น ทำไมมันไม่ไล่ผมแล้ว โอริโกริกะลิกะติอุซาโลโกตะกะติกุลิกะติกะตุกะติกุลิกะกะติไอ้ผมไม่เสียงแล้ว โอ้จะตาย กูตายกูตายกูตาย ด่านนี้แหละเสียวสุด อู้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอตีลิกาตู้อาชกุลุกตะยิงโมเกมา มันอยู่ในลิฟต์นะฮะอ้าว ชนะฮะ ตึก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 ไงเฮียแดนแดนแดนเตอร์แดนเตอร์ ลิฟต์แดงเดือดเอาแล้วไงฮะ โอ้ รู้เลย ทุกคนฮะแอบก่อนฮะ ไอ้พวกนี้ฮะมันจะหลุดออกมาแล้วผมก็จะโดนค่ะ เขาต้องตาย เอ๊ะ ทำไมเงียบอ่ะ เฮลโหล อันนี้มันไม่มีใครมาเลย ทำไมมันเงียบ เงียบ What the fuck คืออันนี้มันเงียบจริงนะ มันอะไรอ่ะอุ๊ยนั่นไงมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้วไอ้บักเจ็บคิวเลอร์ มันมาแล้ว ผมว่าผมเข้าไปในนี้ไม่ได้ฮะ โอ้เฟรดดี้กูเกิลโอ้ยโอ้ยผมติด มันนี่นะมือลิกาลิกาลิกาอีตะกุตะโคเตกตาย เดสมองเท่งเลย โอ้ยผมว่าผมซื้อนี้ กับอันนี้นะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกระตูด ก็ตอนนั้นผมเคยเห็นนี่ เพื่อนกินอันนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อมันวิ่งเร็วนี่เอง ดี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  หวัดดี ดึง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  เอวเหรอใช่ไหมน่าจะเอว เตืองเตืองเตือง เตืองเตืองย้ำว่านะฮะอย่าดูตอนตี ตอนดึกๆครับตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรแบบนี้ ถึงผมจะอัดเที่ยงคืนก็จริงนะแต่ย้ำว่าอย่าดูคนเดียว มึงจะกรี๊ดหาพ่อมึงไอ้เหี้ย เป็นแค่เอลมึงจะกรี๊ดหาพ่อมึงเลย แต่มึงจะกรี๊ดทำไม มึงเป็นเอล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  เอลหน้าหี เตือเตีย เอาแล้ว ดึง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 เอ้ยเพลงนี้เท่ ตึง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  ตึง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 เอ้ยอันนี้คืออะไร อ๋อ ที่บรรเทาชีวิต เอาแล้วเอาแล้ว คืออะไรอ่ะ คืนนี้ผมไม่รู้นะผมขอใช้อันนี้ก่อน อ๋อพิกกี้ เดี๋ยวผม อุ้ยอีเหี้ย ลูกอีแมม ผมอยากขึ้นไปอ่ะโอ๊ยโอ๊ยผมติด อ๋อมันขึ้นไปไม่ได้ผมจะลองขึ้นไป ในนี้มีอะไรพิกกี้เหมือนเดิมนะ อูเดกาลิกาลิโตลิโกลุติโตลิโกลุติโต ตีไม่โดนฮะ มาดิมาตี มาเลยเอ้าตีผมโดนได้ไง นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้พอนะฮะ ก็ คลิปนี้จะจบแล้วนะครับบ๊ายบาย